โอ้โอ ก็ปากนิดจมูกหน่อยละทำให้พี่ฟ้าวคอย เอวนิดหน้าอกหน่อยละทำให้พี่เลื่อนลอย แก้มแดงนิดตาโตหน่อยละทำให้มองบ่อยๆ แค่ได้สบตาน้องก็อยากชวนเธอไปกินหอย
You always knew that I wouldn't drink, but I did. Same day, I lied to your face like I always do. Said I was
กราบสวัสดีคนไหนที่มาดูวันนี้ก็ด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม FORDDER นะครับโอเคนะครับก็ในวันนี้ก็จะมาสอนปรับสีพื้นหลังนะครับผมเป็นสีเทาสีชมพูหรือสีม่วงวะเออนั่นแหละแล้วก็สีฟ้านะครับสามสีนะครับวันนี้จะมาสอนปรับสามสีนะครับก็ถ้า สีไหนที่ผมปรับได้อีกปรับเป็นเดี๋ยวผมมาสอนใหม่อีกรอบนะครับก็สีที่ฮิตก็น่าจะเป็นสีเทานะครับผมก็ตอนแรกเราก็ไปปรับใน Alight Motion ใช่ปะแล้วก็แอปจีนแล้วก็แอป Slow เออมันมีสามแอปที่ปรับได้หรือมีเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้ นะครับที่เห็นเห็นบ่อยๆก็คือสามแอปนี้ คือเราก็จะมาสอนใน CapCut นะครับผมว่าเออเปลี่ยนฉากพื้นหลังเป็นสีเทานะครับก็เป็นตัวอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วย นะครับผมถ้าเสียงผมเบาก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ประเด็นเซตอะไรเลยนะเสียงเบาคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงนะครับผม โอเคอันดับแรกท่านผู้ชมนั้นเพิ่มคลิปวิดีโอที่เราจะเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อย slow อะไรที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนั้นไปทำมานะครับผมหรือจะไม่ทำก็ได้อ่าอันดับแรกให้เรากดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้ง เลื่อนหาคำว่าปรับแก้นะครับผมปรับแก้เนี่ยเนี่ยจะเป็นรูปขีดสองขีดตรงนี้เลย ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับถ้าใครที่อัปเดตแล้วมันจะขึ้นนะครับผมนี่จะขึ้นตัวนี้เนี่ย H H S L นะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับผมถ้าเรากดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ตอนแรกเรากดเข้ามาจะอยู่ความสว่างกดมา ปุ๊บอ่าเขาจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม โอเคผมก็จะขออธิบายอ่า อธิบายก่อนนะว่ามันใช้งานยังไงคือตัวนี้ เนี่ยไอ้พวกโทนเนี่ยมันจะปรับตามสีที่อยู่ในคลิปของเรา นะสมมติว่าเนี่ยสีแดงเนี่ยอันนี้มันอยู่โทนสีแดงใช่ปะเราปรับสีแดงลงเห็นไหมสีตัวละครผมจะซีดขึ้นนะมันจะเป็นสีเทาถ้าเราปรับลงถ้าเราปรับขึ้นมันจะเข้ม นะครับผมอ่าแบบประมาณนี้ นะครับผมเออถ้าเราจะปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังเราก็ต้องดูสีพื้นหลังว่าเป็นสีอะไรออกโทนอะไรคือสีพื้นหลังของเราเป็นโทนม่วงใช่ไหมเรากดมาสีม่วงอ่าลองสุดท้ายสุดนะ อ่าฝั่งขวามือนะนับจากด้านขวามือก็หนึ่ง สองอันที่สองนะครับผมอ่าตัวนี้ท่านผู้ชมก็ลองหาดูนะครับผมตรงไหนมันเป็นสีเทาเออไม่ใช่สีม่วงนะตัวสีม่วงเนี่ยจะไปอยู่ความอิ่มตัวสีนะเออ ก็เลื่อนลงมาเห็นไหมเปลี่ยนแล้วนะครับผมแล้วเลื่อนลงมาปุ๊บนี่คือเปลี่ยนเลยนะโทนสีนี่ก็คือจะทำให้สีมันแสบขึ้น <laughs> เขาเรียกว่าสีแบบสีชมพูนะอันนี้ก็จะเป็นอันที่สองนะแล้วค่อยมาสอนปรับเอาว่าปรับสีเทาก่อนก็เลื่อนลงมาแบบนี้เลยนะครับผมความอิ่มตัวสีนะคือปรับแค่ตัวเดียวนะครับผมแล้วเราก็ เปลี่ยนมาสีเหลืองนะครับผมนับจากด้านซ้ายมืออันที่สามดูตามคลิปเลยนะครับผมแล้วเราก็มาปรับตามผมเลย นะสีเหลืองเราก็ปรับขึ้นมานะตัวความอิ่มตัวสีเนี่ยปรับขึ้นเลย อ่าคือถ้าเราปรับลงเห็นไหมสีตัวเสื้อเราอะ มันจะซีดนะครับ เราก็ต้องปรับให้มันเข้มนะครับผมประมาณนี้ ใครที่มีตัวละครเอ้ยไม่ใช่ดิใครที่แบบใส่เสื้อแบบไหนก็ต้องพิจารณากันอีกครั้งนะครับ ว่าสีตัวละครเราสีเสื้อตัวละครเรามันเหมือนกับสีพื้นหลังไหมถ้าเหมือนมันก็จะซีดไปด้วยกันนะครับผมก็แนะนำให้ใส่สีที่มันไม่ตรงกับพื้นหลังนะครับ ก็แบบนี้เลยนะ สีแดงกับสีม่วงมันคนละโทนกันอยู่แล้วนะมันปรับง่ายนะครับผมประมาณนี้เลยอ่าสีแรกก็เสร็จสิ้นครับก็กดลงมากดติ๊กถูกแบบนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยกดดูเออคือแบบเนียนมากเลยนะครับ ปรับสีโทนหลังเนี่ยพื้นหลังไม่ใช่โทนหลังเป็นอะไรกับโทนโทนเนี่ยเออนะครับผมเราก็ไปต่ออันที่สองกันเลยท่านผู้ชมก็กดไปที่วิดีโอเหมือนเดิมเลยนะครับผมกดเลื่อนหาคำว่าปรับแก้กดเหมือนเดิมเลยกด H H L นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะกดเข้ามาแล้วก็จะปรับเป็นสีชมพูใช่ไหมแล้วก็กดมาสีม่วงนะครับผมแล้วเราก็ปรับไอตัวโทนสีเนี่ยไปเฉดสีชมพูนะฝั่งขวามือนะครับผมปรับสุดไปเลยประมาณนี้แล้วก็ด้านล่างความอิ่มตัวสีก็ปรับสุดไปเลยนะครับก็จะได้แบบนี้แล้วแบบฉูดฉาดมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมฉูดฉาดมากแล้วก็ไอสีฟ้าปึ๊บอยู่ข้างๆกันกับสีม่วงนะครับแล้วก็ปรับเหมือนกันนะครับผมปรับความอิ่มตัวสีเนี่ยมาฝั่งซ้ายมือสุดนะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยปรับมาฝั่งซ้ายสุดเหมือนกันเลยนะครับผมหรือใครจะปรับขึ้นปรับลงก็ได้นะคือมันจะเห็นผลน้อยอะแต่มันสำหรับผมก็คือมันปรับมันก็สวยกว่านะสำหรับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมปรับแค่นี้นะครับผมอ่าให้ดูกันอีกรอบนะสีม่วงปรับโทนสีความอิ่มตัวสีปรับสองอย่างนะครับผมสีฟ้าปรับความอิ่มตัวสีแล้วก็ความสว่างนะครับสองอย่างนะครับประมาณนี้เลยก็กดลงมากดติ๊กถูกแบบนี้เลยนะครับก็กดดูคลิปไปอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมจะเป็นโทนสีม่วงๆชมพูม่วงอมชมพูประมาณนี้ม่วงอ่อนนะครับผมโอเคเราก็ไปต่อกันสีที่สามเลยนะเพื่อเป็นการเสียเวลาโอเคนะครับก็กดไปที่วิดีโอเหมือนเดิมเลยแล้วก็เลื่อนหาว่าปรับแก้เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่า เอช เอส แอล นะเหมือนเดิมเลยนะครับสีที่สามที่เราจะสอนปรับก็คือสีฟ้านะครับโทนพื้นหลังโทนพื้นหลังสีพื้นหลังเป็นสีฟ้าไม่ใช่โทนพื้นหลังเออก็กดมาสีม่วงเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าพื้นหลังของเราเป็นสีม่วงเราก็ต้องปรับที่สีม่วงนะครับก็ปรับมาฝั่งซ้ายมือสุดเลยนะครับผมอ่าโทนสีปรับมาฝั่งซ้ายมือสุดแล้วก็ความอิ่มตัวสีเนี่ยก็ปรับมาฝั่งขวาสุดนะครับผมหรือใครจะชอบแบบไหนนะเออใครชอบแบบไหนก็ปรับตามที่ก็ต้องการนะหรือจะแบบสีฟ้าอ่อนก็ได้นะครับหรือผมต้องการแบบสุดๆเลยเออแบบแสบเลยอ่ะเออนะประมาณนี้ก็ปรับแค่นี้นะครับผมสีม่วงไม่ใช่ดิสีฟ้าก็ปรับแค่นี้นะครับปรับโทนสีแล้วก็ความอิ่มตัวสีอยู่เฉดสีม่วงนะครับตามนี้เลยให้ท่านผู้ชมนั้นปรับตามผมเลยครับปรับตามคลิปที่ดูเลยนะครับหรือใครที่ใส่เสื้อไม่เหมือนผมนะก็ปรับตามสีที่ท่านผู้ชมใส่นะครับก็คือถ้าใส่สีม่วงก็อาจจะปรับยากหน่อยนะครับก็นั่นแหละตามที่ผมอธิบายตอนต้นคลิปนะครับว่าสีพื้นหลังกับสีเสื้อเราห้ามให้มันเหมือนกันไม่งั้นมันปรับยากนะครับประมาณนี้เลยโอเคกดติ๊กถูกปุ๊บแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะ เออ ก็สอนสามสีนะครับ ถ้ามันมีเยอะกว่านี้ผมก็จะทำคลิปสอนออกมาอีกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดโดนใหม่จากช่อง FORDDER ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแหละ ไม่กดกระดิ่งมันไม่แจ้งเตือนนะ